บ่ดังน้ำแรมมาบ่น่ะจอด
ออกปลอมเหรอ
<laughs> มาแล้วนะผ่านเฮากันแล้วเอ้า
ของปลอม เชียร์ตัวหนึ่ง
อันนี้
ตัวหนึ่ง
แล้วเว้าแต่เพิ่นผู้สาวเนาะ
ลูกกระแต
นูกระแต
นูกระแต
อันรุ่นเดียวกันบ่นี่นะ ลองกินมาขอกินได้คนก็กินได้ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดที่นั่งฝึกยิงขอกินลงมาอยู่เทิง มากินหลายแต่ว่าจากเสียงมันเข้ามาได้บ่ถ้าฟังไปนำกันว่า กมัน ນົກກະລາງຫຼາຍອີ່ຫຼີ ນົກກະລາງ. ນົກນ້ອຍຄືຫຼາຍແທ້ມື້ນີ້. ຂອງກິນຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ ມາກັນນີ້ ແຕ່ວ່າມານັ່ງເຝົ້າ ບໍ່ເຫັນຈັກໂຕມາເລີຍ. ບໍ່ໄດ້ຖ້າອີກປະມານຊົ່ວໂມງໜຶ່ງ ເພິ່ນມາກໍຊິກັບ. ລອງກິນເບິ່ງ ຂອງກິນໄດ້ ຄົນກໍກິນໄດ້.
อ้าวเดี๋ยวนี้ก็สายละ เบิ่งกันน่ะบ่าวสีได้กระหอกตัวหนึงกับอีกอันบ่าวสียิงนกตัวหนึงตกมันสิไปเก็บเบิ่งว่าจักสิเห็นมันได้บ่ ไปเก็บนกแล้วก็สิกลับไปหาเขาอันนายพรานเติงเบิ่ง กับอันนายพรานอีกผู้หนึงยินอยู่เพิ่นยิงจักเพิ่นสิได้หรือบ่ก็ ไปเบิ่งลองเบิ่ง โอ้ คิดว่าสิบ่ถูก จักมันนกพี่ซัง <coughs> อ้าวถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้ก็ โอ้เพิ่นว่าก่อนเพิ่นหุงข้าวหุงน้ำท่า คืออยู่บ่
ฮะ
คืออยู่ติ
คือหยัง
หมานอยู่บ่
บ่คิดก็ได้
คือว่าปึ้งปังปึ้งปัง
นายพราน อันนั้นแหละนายพรานบอ้ย
โอ หุงข้าวหุงน้ำท่าก็ดีคือกันเนาะ
โอ้ย
มาท่าได้กิน
หากินแล้ว
<laughs> เพิ่นยังบ่มาบ่
ยัง
เก่งเนาะเพิ่นก็เนาะ
โอ้ ฮะ
บ่ได้จักโตเลย ได้แต่ตัวเดียวหนึ่ง
นั่นแหละ จมจะนำเมียหน่อยมีซองยังเอาอีกสามเนี่ยไม่ได้แล้วเลย
เอ๊
บ่ดังน้ำแรมมาบ่น่ะจอด
กระหอกปลอมเหรอ
<laughs> มาแล้วนะผ่านเขากันแล้วเอ้า
หอกของปลอม เชียตัวหนึ่ง
อันนี้ได้
เจอตัวหนึ่ง
เออ
เอาตัว
นั่นแหละว่าแต่เพิ่นผู้สาวหน่อย
นูกระแต
หนูกระแต
นูกระแต
เออ
อันรุ่นเดียวกันบ่นี่นะ
บ่ต่างเลยอันนี้
โอ้ต่างแล้ว
ต่างตัวหนูกระแตนบ่ตัวกระแตเนาะ
หนูตัวนั้นมันเป็นขาวๆด้วยปากเอาแดงๆ
คักได้ตัวน่ะ นั่งไม่ใช่กับเว้าแต่เพิ่นผู้สาวมันสิได้สแต็กยัง โอ้เดินจะแก่งเนี่ย ผู้สาวนัดไปหาเดินจะแก่งเนาะ
โอ้ไปแล้ว
โอ้
เก่งเลยเพิ่น
อยู่เฮือนเขาบ่หายบ่อยู่เฮือน
ฮะ โอ้ยสิหายยัง
ได้เมียสองคนน่ะเอาสาม
สิเอาอีกได้เพิ่นพี่น้องก็ยังจะเอาอีกผู้หนึงเพิ่นมีของดีเพิ่นนี่ยอมรับเพิ่นนี่มา นายพรานมักนายพรานตอนนั้นเนาะ มักมีเวลาเอาหลายๆแล้วเอาเป็นโลคันเอาเอาหน่อยก็เทินนั่น
นี่ก็นะมานี่ก็ เจ้าเข้าทาง
เอาเลย7-8 โลโลด
โอ้ย พูดอะไรเติงเอ้ย น้ำกินกาแฟเอาถือว่าเรื่องนี้ก็มาครบหน้าครบตาแล้วพากันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิพากันมาเฮือนบ่แน่นอนมื้อนี้เนาะ
ไปหาผู้สาวหน่อยคือเพิ่นว่าแม่นแนวแล้ว
เออ
เพิ่นก็บ่แม่นไปหาผู้สาวน้อยก็คิดฮอดอายะแล้วเบิ่งเนาะส่วนเมื่อมื้อนี้ส่วนเมื่อแต่เช้าแล้วเพิ่น
เมื่อนะ บ่อยู่นะ
ระยะก็นอนท่าอยู่
งะถา
เออ
โอ้ยอย่างนี้ก็เจ้า
มือนึงก็ห้องนี้มือนึงก็ห้องนั่นอีก
เอาแล้ว โอ้จนยอด จะได้ว่าเจ้ามักม่วนแน่นี่นั่นเจ็บนั่นโซ่นะ
ฮะ
นั่นเจ็บนั่นไข่
โอ้ยใครเลย
นั่นตายพร้อมกันใจบ่ขาดใจขาดไปได้
ตายตายก็ยามาเลย
ตายมีความสุขเนาะ
เออ
ว่าแต่เจ้าก็มากกว่าเมียสองเมียสามคือเพิ่น
ใครอยู่ตาย
โอ้ เว้าช่างเว้า
ตายน้ำผู้ชาว
เนาะตายนำผู้สาวยามันเนาะ
เออ ตายรถเหยียบโอ้ยเสียใจนะ
ตายคาเอิกคาอกเขายามันเนาะ
เออ
โอ้คนนี้ก็เหมือนธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
มัก
โอ้ย
โอ้คันเห็นแต่งโตดีๆนี่เขาว่าไปแล้วมอน่ะเนาะเขาเว้า
เออ
อันชาวบ้านนั่นก็โพดว่าอยากเว้าแต่จริงบ่แม่นเนาะ <laughs> ไปงานบอกงานบุญงานดองก็ว่าไปหาผู้สาวมันบ่แม่นดอกอันนี้
ไป เออ
คือว่าแล้วคนเคยเนาะ
<laughs>
แบบเพิ่นขี้รักกันแล้วเคยไปเลย
เคยไป แบบเขาเคยสูบยาหั่นแหล้ว
บ่โชคก็บ่แล้วเนาะ
เออไปกลางคืนก็เขาเว้าสูบ
นั่นล่ะ
อันนี้ก็คือกัน
แม่น
ไปเล่นดองไปงานกรรมก็เขาว่าไปเล่นเช้า
ไปเดินช้าแต่กระหอกจนว่า นาเป็นกระหอก
โอ้ตอนแรกขึ้นมาอีกวะ
เออ ใช้กลับ
ลูกวายหลายได้ก็คือ
เออ
เพราะคันบ่ลบหลายอยู่
โอ้ใช้แต่นี่ฮอดพุ่นเลย ฮอด ตาดพุ่น
โอ้ไปจักเป็น เปล่าลัง
50 50โอ้
รับน้ำเนื้อสัมผัส
ครับเลยเนาะ
58 โล
อัน สยาม
เนี่ยคัน จะเอามาอีกผู้หนึ่งอยู่มาดอนฮอนะเอามาใส่กลับเลย
มา
เขาจะเอาอีกผู้หนึ่งอยู่มาดอนฮอวะ
เออ
มาจะเอาเมียหน่อยอีกผู้หนึ่งอยู่เฮือนกับซองเอามาอีกเป็นสามก็ พอดีเลย
โอ้
ผู้หนึ่งก็มาใส่กลับ
ผู้ที่สามนี่ก็พาเขาป้า
เอาไป
เออมาเข้าป่าอยู่ป่าเลยสิเป็นหยัง <laughs> คักกันไหน สิเป็นหยัง
จะน้อยไม่ได้ใช้แล้วกลับ
<laughs>
ใช้กลับพุ่น
เบิ่งตลอดแล้วเนาะ
อ๋อ คือเปครับแม่โอ้ย
ได้จักปีละผู้สิเอาผู้ที่สามนี่ ผู้ที่สามนี่จักปีละ
โอ้ยหาหกหาหกคน
เอาเพิ่นได้จักปีแล้วอ่ะ
ดูแล้ว
อันผู้กำลังสิเอานี่
อายุเขาบ่
อายุแม่นอายุเขา
อยู่เนาะ
อ่า
ประมาณเช้าปลายปี
เข้าไป โอ้
ธรรมดาเลย
หัก ผ่านผู้สาวน้อยยังยอม <laughs> ยังเลยเอิ้นอาจารย์ในคนนี้ก็
ปรมาจารย์บ่ปรมาจารย์เนี่ย
เออ
ใครบ่มีเงินเหรอคันมีเงินก็เป็นบ้า
ยันแม่นอะไร
เออ มีเงินหลายเป็นบ้าได้ไผก็คือกัน
บางคนมักเล่นเนาะ
เออ
มักไป คันไป เวลาเห็นผู้สาวเด็กมีเงินในทงใจเฮากับมันต่างเนาะ
เออ
ต่างบ่
ต่างแล้ว
<laughs> คันบ่มีเงินเด้
บ่มีเงินก็โอ้ยถอย
<laughs>
ถอยหลังคืนใจเฮา
ขนาดคนเฒ่าเนี่ยคันว่ามีเงินเขาห้องอ้ายเด้
เออ
อ้ายอ้ายอ้าย
ไผก็อายหมด
เล่นน้ำอ้ายเออคันว่าเงินหมดหมดเงินเงินหมดมัน ห่วย เมื่อแม่ลุงเขาอยากนอนได้นี่
<laughs>
เคยเจอเลยได้
โอ้ยผดนะ ผดแล้วผดแล้วไอ้เตืองไง เสียดายบ่มีสมจะใส่เนาะ ยังจะมักใส่สม
นี่นะเนาะมันชมต้องยางมาเนาะ
โอ้คักเลยตัวนี้นะ
บ่
ตายเติมอีก
ถ้าเกิดถามเจ้าเขาติดใจตัวนี้นะตัวเจ้าเว้าว่า ยังซื้อโทรศัพท์รุ่นได้ซื้อโทรศัพท์ให้เขา เจ้าซื้อให้รุ่นใดบ่แม่นที่ iPad iPhone
บ่รุ่นธรรมดาแล้วตั้งโต๊ะนี่แล้ว
รุ่นตั้งโต๊ะธรรมดาเนี่ย
iPhone iPad ไอ้สิชื่อใด
<laughs> ได้อยู่คันมีเงินแม่นบ่
โอ้ย <coughs> โอ้ยได้นี่เฮาก็ทุกข์คือกัน
บ่ เวลาอันโทรหาเขาเขาปิดเครื่องมันเป็นในใจเด้อนี่
โอ้ใจฮ้อนแล้ว
เอาแลยังปิดเครื่องได้เด้อนี่แม่นบ่
ยังเป็ดอยู่
จักว่าเขามาจากเดนัดผู้บ่าวมาจากเดเฮาเด้เด้
โอ้ยนัด
เฮาเด้
กันแล้วแต่เจ้าแล้ว
โทรศัพท์โทรไปจัง
น่ะ
แม่นนะ
แม่น แม่นแท้ได้น่ะโทรศัพท์เจ้านี่
อ๋อตัว
แก้เมื่อยติ
เออ อ๋อมันบันนชวนเนาะอย่าช่วย
เออเอาให้เพิ่นแหน่
อย่าช่วย คือพ่อแม่พี่น้อง
มามื้อหน้าก็ให้โชคให้มานแน่
บ่เห็นได้จักเทื่อ
เออ เห็นหมู่ก็เห็นแต่คนโอ้โห
<laughs> ไปเป็นผู้สาวเนาะ
เออ เป็นคนผู้ชาวนี่ก็ใครอยู่
<coughs> บ่คัน เจ้าไปโทรหาเขาบ่ติดบ่เจ้าย่องๆไปเห็นเขาดังนำผู้บ่าวเฮ็ดได้บัด สิเลิกบ่
บ่เลิกแล้ว
โอ้แสดงว่าผู้นี้ก็ยังมักแห้งเนาะผู้นี้เนาะ
อืม
โอ้
ใจฮ้อนตอนนั้นก็บ่ได้
อืม
อันตรายดีเนาะ
อ่ะ
อืม
เอาแล้วนะ
อ่ะ
เอาแล้ว
ลองมาทำ
เขาบ่ได้ขอยกินเขาแล้ว บ่แล้วออกพรรษาบ่แล้วขอย มันก็ยังลงเอาเบียร์จอกหนึ่งนะพันสีนะยามัน คนฮอดมันต้องผิดพลาดผิดพลาดคู่คน
เนาะเอาก่อนแล้วซั่นน่ะ
เอาเลยขอบ่ได้แล้ว
เฮานี่ บ่เกี่ยวได้เฮานี่ ออกซ้ำนั้น <laughs> กินได้เสมอ
โอ้เจ้าคันมีเงินในถุงนี่บ่เห็นเลยหน้าตาเนาะทรงผมก็ บ่ตกเลยทรงผมเนาะ
เอาโก <laughs>
<laughs> โอ้
อ๋อ
มักแต่สาวนะ โอ้แต่ว่าได้กันสองคนอยู่เฮือนเนาะยังสิเอาเพิ่มนี่โอ้ยอมรับนะ
คิดว่ามีของดีกับ
คิดว่าซื้ออัน
แบ่งปันแหน่ว่ะ
iPhone รุ่น iPhone ยัง iPhone 14บ่
โอ้ยมันกระทกแล้วนะนั่น
บ่ธรรมดาได้รุ่นนั้น30ปลายล้านนะ
อืม ทางนั้นบ่แม่นมักผัวนั่น
<laughs> เนาะ
มักไอโฟน
<laughs> โอ้
นอนตันทางนะ
เออ
มันว่ามันสิคิดว่าถอดไม้ไปจัก
นอนตันทางอยู่ไสก็อยู่หน้าประทัดบ่
จัก เอ
มันย่อไผหรือย่อประทัดฮะ
อย่อพอทัดมาเลย
โอ้นอนตันทางไปเฮาอยู่เลยติ
อืมนอนขวางอยู่นี่
อันตรายเนาะ
เคสนี้ทางพิลึกเห็นนี่เนาะ
หลาย มันบ่ให้
อยู่ใช้อันเทียงเจ้าอยู่ลุมมันลุมมันห่างอยู่ลุมเด้อเทียงเจ้า
เสียงไผ
เทียงเจ้าตอนจะว่าผีหลอกเจ้า
นี่เสียงเฮาอยู่ลุ่มบนนี่
น่ะ คอยตอนนี้ได้กกบกด้วยเขานอนมันลูบกกใหม่ขึ้นใส่
แม่กอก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  บัดนี้เฮาขึ้นไปนำบ่เห็น โอ้เฮาก็เตรียมของมือคือกันนะเฮา
โอ้ตัวว่ามันย่อลงพุ่นเลยบ่คน
เออ
แม่นบ่ว่า
เอาบ่เชื่อเจ้านอนเบิ่งขวางทางนั่นนี่ลองเบิ่งดู
เนาะอันตรายเลย
ในทางนี่แบ
ก็ อิงตามเคสเนาะ
บคนตายแบบคนตายอยู่เฮือนนั่นอยู่บ้านเฮาแบบคนเชียร์ เจ้านอนในทางเจ้าได้เงินรถเข้าไป
เนาะ
ช้ำรถ อุกทึก
นอนมัดเปของทางเนาะ
บ้านเฮาถ้าว่าแล้วมีคนสิตายหั่นอยู่ปราสาทอย่างนี้เขาตีอันกอง ก็อันหลังแซงแท่งแท่งหั่นน่ะ
อืม
แต่เก่าหั่น
โอ้ ตายในนั้นม่วนเลย
<laughs>
นี่
ตายนั่นแหละตายม่วนยอมแล้วคำว่าตายบ่มีม่วน
เพิ่นตื้นตันเพิ่นเห็นคักเลยตายเลยช็อกเลยได้
เออ
มันกดดันแห้งเลย
ตายลมรถนี่แข่งรถนี่โก้ยตายแบบนั้นบ่ม่วน เสียใจเลย
สงสัยเพิ่นมักเรียนผู้สาว
ตายกับผู้ชายนี่โอ้ยคัก
มักแท้มันตายคาเลยว่ะ
อ๋อ
บ่ช็อกอะไรได้ผู้เฒ่าบ่เคยอีหลีแม่นก็มันอะไรได้
อืม
บอกเลยบ่เมียสองคนอยู่เฮือนเว้าว่าข้อยสิเอาเพิ่มได้ผู้หนึ่งบอกเลยบ่
โอ้ยไผสิบอก
โอ้ย ต้องบอกเขาแต่ว่าสิเอาเพิ่มบ่บอกอันตรายเด้พาเขาตอกหัวได้
บอกหยังไปก่อนคักแน่ก่อนจังนั้นเขาเว้า จังนั้นเขาเว้าโอ้ขี้ตัวอีหลี
เป็นว่าผู้สาวอยู่พุ่นบ่กี่ตัว
เออ บ่เมียอยู่เฮือนพุ่นแหล้ว
ก็ถามเขาก่อนเขาพร้อมแล้วจังเอาเขาบ่พร้อมอย่าเลยหากกะว่าเขาพร้อมเนาะ
จังนั้นเขาเว้าขี้โม้อีหลีบ่วิดเฮาดอก เสียเงินละล่ะนาน
<laughs>
ก็เจ็บใจขนาดเฮาไปเมื่อยๆนี่ก็ จักเท่าใดรัก
เพิ่นนี่เกิดมาเพื่อผู้สาวแท้ๆเพิ่น
ว่าคันได้ไปก็ติดต่อเฮาเด้อ
อ่ะเฮาก่อนเด้อ
เอออ้าว
คันได้ไปผมติดต่อผู้หนึงเด้อ
โอเคโอเค
อย่าเอาผู้งามนะเอาผู้ขี้ร้ายๆผู้เขามักเฮาอะแหละ
โอ้สุกแล้ววะนี่
ครับ
อ่ะ
เออเอาปลาก่อนบ่ได้ค่อยซีมอันนี้ก่อน
เขาคิดว่า
เพิ่น
เฮาถามเติงว่าทาชีก่อน
มาสุกล่ะ
เขาว่า
<laughs>
ไอ้ชีลูก
อืม
ไอ้ทอนหุ่นเขาบอก
เอออัน
ซื้อถอนนะบ่
ในฟานซีเห็นบ่
เออ
โอ้ยอยากซีมตอนมันก็ยากแท้ๆเอ้า ปานใดนะซีมน้ำนี่
เนี่ยนี่
<laughs> ตอนนั้นบ่
โอ้อเบียนเมาจักอเบียนนี่เนาะ
อืม
โอ้ยเมาแล้วช้ำนี้
คัก
ห้าตุกแล้วเขาเฮ็ด
เอาน้องไม้สมให้คัก
เรียกได้
นี่ห้าตุกนี่ ห้าคนกิน
เขามักกินเหล้าเนาะแค่นี้เนาะ
ตก 20,000พอกินอยู่ซั่นนี่เนาะ
เออ
พอกินอยู่
ชาวพันธุ์เขาชื่ออยู่เฮือน แม่เฒ่าตอกพุ่น
แล้วเขาขี้เหล้านะเขาห้อง มาตำใส่เกลือบักเผ็ดเป็นนัวแบบกินสมมาแล้วใบชีดาเขาตำใส่ข้าวคั่ว โอ้ยโอ้ยสดสุดยอดเลย
ตอนนั้นน่ะ
แซ่บๆเลยมักอะไรข่อย
เหี้ย ฮักก็ฮู้เลยว่ากินได้
บ่เคยกินได้เหรอนะ
โอ้ย
นั่นแหละเฮาบ่เคยกินเลย
บ่เคยได้เหรอ
โอ้ยมาเช็ดให้กินสุดยอดเลยตำกับใบชีดาขนมข้าวคอข้าวคั่ว
เขาแต่ว่าเวลาเขาต้มมันเขาเอาแกบใส่น้ำได้ล่ะ
บ่เอาแล้วตัวมันแก่เนาะ
แต่ว่าเขาเอาเข่าเป็นเขาน่ะ
เป็นเขาโอ้ยอย่านี่เขา
เออ
โตเป็นข้าวเฮากินแล้ว
ว่าเราเขา คักบ่
คักหวาน
น่ะ
ไอ้ตัวอันน่ะตอนเฮายังบ่ทันได้ต้มแม่นบ่เฮาก็เคยกินอยู่
เฮา
ต้มขี้เหล้า
ตอนเฮายังบ่ทันได้ต้ม
พ้นแต่เฮายังอยู่บ้านบังเบงพุ่น
เออ ว่า
เฮาลักกินเด้
คักกันนะ
เขาอยากเฮ็ดเหล้า
รถเจ้านี่สามารถขี่ได้3คนพู้
สี่คนพุ่นคันชัยเชเตอร์น้อย
ทางขี่ได้คือนี่นะ
เออ
บ้า
สี่คน
กาขี่ไว้เติง
โอ้เออกล้าเขาก็กล้าแล้ว
น้องมันเนาะ
ลองแล้ว
ปุ่นรถเพิ่นนี่
โอ้ย
เพิ่นมาเฮ็ดอันน่ะ
คนสามคน บ่วงช่องกะ
ทางหน้าไว้ใส่เครื่องทางหน้า
แล้ว
ทางหลังนี่ก็ไว้อันเพิ่นเฮ็ดโดยเฉพาะเลยไว้แก้เมียเพิ่นเมียเพิ่นสิเอาเติมคนนึงเป็น3คน4กับเพิ่น <laughs> คักเลยเพิ่นเฮ็ดนี่ <coughs> ลองเบิ่งเพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าใส่ซุมเฮานี่ลองเบิ่งมื้อนี้นี่เฮากับไอ้เติงนี่ ถามไอ้เติงเพิ่นว่าถ้าว่าเฮากาเพิ่นก็สิกาขี่ลองเบิ่งเนาะ
โอ้ย
ลองแล้ว คนมักลองครับ
<laughs>
ย่านหยัง ไอ้เติงกับ ชี่
แม่นถือว่า
บุญแล้ว
เออ
ซุมเฮามีบุญเนี่ย
เออ
มาพบมาเจอกัน
มีบุญ มาถาม
เออ
แม่นมีบุญมาถาม ก็ว่าเจ้าก็บ่เคยเห็นเฮาเฮาบ่เคยเห็นเจ้า
เออ
แล้วเฮามาพบมาพ้อกันบุญ
โอ้
เนาะ
ผมอยู่แต่กี้หันเฮาไปเฮาเห็นเจ้าหัน
บ่
อยู่ เจ้าไปอยู่ห้วยกะหัน เฮาไปจำผีกับพ่อหยัง
เอ
เห็นบ่
ออันนั้นบ่มือ
เฮาไปนะ
เฮาเห็นนั่นบ่
เออ
มันจับขาเขาดึงแล้ว
นี่น่ะ
เออ
เฮาว่าบ่จื้อ
<laughs>
มันจะได้เห็นตัวเดียว
เด้อเอาก่อนเด้อ
เอา มากินข้าวกินน้ำกันได้เวลาละ เวลากินข้าวกินน้ำแต่ละมื้อข้าวผู้ข้าวปลาก็สิเป็น 12 โมง
นี่แหละพบ พี่น้องเนาะ
<laughs> เออ
โอ้เขาว่าที่ผมเป็นในเขาคิดว่าแล้วเลยสุดท้ายครับ
เออ
ของเขามันเป็นตากบอยู่ หูแต่ละเทือเป็นตาเขียด
มันเกี่ยวโซตาคบตาเคียดนะ
อ้าวเกี่ยวได้ตากบตาเขียด
คักอยู่สุกดี
ของเขา
เอา
ปั้นก็ได้ไม่ไปหายแล้ว ปั้นรถ
ลองลูกคำใหญ่แต่ว่าค่อยๆเด้อน้ำบ่ได้มีได้มื้อนี้นี่
เขายังจุกน้อยๆน้ำเขา
อย่า
เป็นห่วงเลย
โอ้ยฮอดห้วยบ่ซ้ำสิกินจังหน่อย
เนาะ
สิยาก
เพราะเพิ่นมากินข้าวคำใหญ่เลยยานว่าน้ำบ่มีน้ำเลยแถวนี้เนาะ
ไปแต่ได้มาแล้วมันเราชุบร่วมดอก
เออ
เอาไอ้สิ โอ้ยคักเลยมื้อนี้
เอา น้องมันเพิ่นนี่บ่ค่อยเสียสารใส่พวงนี่มันใส่ทูนี่ก็สบายได้ใส่ทูนี่อย่าว่าซั่นสิได้ใส่ทูนี่ได้แต่ตอนเด้อ
อืม อืม
<laughs> น้ำมันคีบบ่ได้เด้อน้ำมันนี่ <laughs> เห็นบ่คีบน้ำเซินคีบน้ำนี่
อืม
คักอยู่เนาะ
คักแล้ว
ใครอยู่คงเขาชุดเนี่ย
อันแต่ละเถื่อตาเคียดเนาะ
ตาเขียดตากบ
ตากบคักกว่าตาเคียดบ่
ทุกไว้เออโอ้
เอาตากบได้เถอะนานี่มันตาใหญ่กว่าแล้วก็
อ้าว แบบจะปั
มันคักกว่า
นกบกับเขียดจะเอาตัวได้เอากบแล้วข่อย
<laughs> เอา กินข้าวกินน้ำซะเมื่อเฮือนมาซ่านให้ฟ้าให้เพิ่นพาไปหาผู้สาวน้อยเจ้าผู้มักผู้สาวน้อยนี่
โทรหา
ก็เพิ่นนี่ได้รับอาจารย์ ใช่ถือว่าหลายคนเลยอิจฉาแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้เขามักเฮาบ่เกี่ยวกับเงินดอกเขามักเฮาฮะ
อืม เออ
โอ้
เวลาไปเล่นนี่ผู้เช่าอยากได้โทรศัพท์บ่อยากได้เงินบ่ขอนำเฮามันเว้าอยากซื้อโทรศัพท์บัดอยากได้บัตรอันนั้นบ่แม่นมักเฮา
อืม
มันอยากได้บัตรมันอยากโทรผู้อื่นพุ่น
บ่กระทำมีน้ำใจ
อืม
เออ
เฮาเอาให้ก็ได้
เออ
บ่เป็นหยังน้ำใจเฮาแล้ว
คันเฮามีนี่
ให้ก็มีสูตรได้จะเอาให้ก็
เออ
คอยเอาให้บัตรเอาบัตรให้เจ้าก็
เจ้าฮู้ใจเฮาเฮาฮู้ใจเจ้า
เจ้า โทรหาข่อยได้ไปโทรหาผู้อื่นได้
เออ
ดังนั้น
เฮาซื้อให้เลยบัตรเฮาก็มีใจคือกันคันเฮาบ่มีใจเฮาบ่มักดอก
โอ้เจ้าหันซื้อโทรศัพท์หน่วยหนึงแล้วให้เขาเดี๋ยวนี้เนาะ
เออซื้อแล้ว
ต่อไปก็สิเป็นรถแล้วต่อไปนะ
ฮะ
ต่อไปเจ้าสิซื้อรถแล้ว
โอ้ยหูขี้ยัง
เอ้าอย่าไปเว้าได้จากน้อยหาใหญ่
อะโก้ยซื้อดอก
เว้าบ่ได้เด้เจ้าซื้อเลขถึง800ล้าน
โอ้ย
บ่
เว้านานๆดิ
เอาอยู่ได้
<laughs>
ฮั่งถ้าจะเมื่อมื้ออื่นมื้อเจ้าซื้อเลขถึง800ล้านเนี่ยเจ้าสิบ่ไปไสบ่สิมาป่าบ่ถึง800ล้านนะ
บ้า <laughs> ถึก100 ล้านโอ้
800แล้วเลข6โต
ก็ชื่อแล้วให้เขาเนาะ
จะเป็น
อืม
จะเอาแล้วตัวนี้เนาะ
เออ
เอาเลยคันหนึ่งต่อโลด
เออเอาวิโก้เพิ่นเลยครับ
เอ้ยก็
<laughs> บ่ได้ขี่แน่รถจักรธรรมดานี่โอ้
มา <coughs> แต่เจ้าสิบ่มาเฮือนเลยตอนนั้นเนาะ
อืม
ได้3เดือนเจ้าสิมาเฮือน
บ่10มื้อก็พอ <laughs> ฮอด3
<laughs>
เดือนลูกสิกินหยัง
เนาะ
ลูกเมียตัวนั้นก็หักตัวนี้ก็หักแพงหมด
ได้เขาแก่กล้วยมาแต่ผู้
อืม
อืม
หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้เดินทางกลับมื้อนี้นี่ไผที่เข้ามาก็ขอขอบอกขอบใจสำหรับมื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันพ้อกันในมื้อต่อไปสบายดี
ครับมันบ่อยู่แล้วหลายคือ